เพื่อนๆหลายคนคงสงสัยกันใช่ไหมครับว่า ทฤษฎีควอนตัมเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นั้นเรามาเรียนรู้เรื่องควอนตัมกันเลยดีกว่า
แม็กซ์พลังค์ผู้ให้กำเนิดทฤษฎีควอนตัมเป็นครั้งแรกวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี พันเก้า คุณเจมส์คลาร์กแม็กซ์เวลล์ศึกษาพฤติกรรมของแก๊สแต่ไม่สามารถคำนวณความเร็วโมเลกุลของแก๊สแต่ละตัวได้ จึงคำนวณผ่านสถิติแค่เฉลี่ยได้ดังนี้ เมื่ออุณหภูมิ หนึ่งร้อย เคลวินความเร็วประมาณ หนึ่ง กว่า เมื่ออุณหภูมิ สี่ร้อย เคลวินความเร็วประมาณ สอง กว่า เมื่ออุณหภูมิ หนึ่งพัน เคลวินความเร็วประมาณ หก กว่า และนี่คือกราฟที่เอาไว้แสดงอัตราความเร็วของแก๊สนะ ดูไว้ดูไว้ ในเวลาต่อมานักฟิสิกส์วิจัยของแข็งการแผ่รังสีของมันความถี่ยิ่งสูงยิ่งแรง ความเบาเริ่มจากอินฟราเรดและถัดมาก็คือแสง ตั้งแต่ ยู วี ขึ้นไปผมว่าอย่าเข้าไปแทรกแซงมันเลย อันตรายมาก เมื่อเรานำไฟมาลนกับเหล็กตอนแรกจะเป็นสีแดงและเมื่อมอบอุณหภูมิมากๆเหล็กก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากสีแดงกลายเป็นสีขาวเพราะเหล็กเปล่งแสงทั้งเจ็ดแสง เรลลี่และเจมส์จีนส์เอาทฤษฎีทั้งสองมาเปรียบเทียบให้คนได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เหมือนอุณหภูมิยิ่งสูงความเร็วแก๊สยิ่งสูงและเมื่ออุณหภูมิยิ่งสูงความถี่รังสีก็ยิ่งสูงเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวก่อน ทฤษฎีการแผ่รังสีของเรลี่และจีนส์ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด
จากกราฟดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงข้อผิดพลาดเพราะความถี่ยิ่งสูงความเข้มรังสีก็ยิ่งมาก เปรียบได้ดังคนนั่งอยู่หน้ากองไฟเหมือนดังภาพ ถ้าเป็นไปตามทฤษฎีคนในภาพจะถูกเผาไหม้
ซึ่งทฤษฎีการแผ่รังสีของเรลี่จีนส์สามารถใช้ได้แค่ในช่วงความถี่ที่ต่ำ และไม่สามารถใช้ได้ในช่วงความถี่ที่สูง แต่ก็ยังคงมีอีกหนึ่งทฤษฎีของนักฟิสิกส์ที่ชื่อว่าวิลเฮล์ม วีน สามารถบอกค่าความเข้มของการแผ่รังสีได้ถูกต้องในช่วงความถี่ที่สูง
ทฤษฎีการแผ่รังสีแบบวีน วีนได้วัดค่าจากการทดลองของเขา ผลได้ว่าช่วงความถี่สูงความเข้มรังสีเริ่มเบา ซึ่งมันตรงกับความเป็นจริงที่ว่าเมื่อตัวเราจะไม่ถูกไฟเผาเมื่ออยู่หน้ากองไฟ
อย่างที่เราได้เห็นกัน ทั้งสองทฤษฎียังคงมีความผิดพลาด มักซ์พลังค์จึงเก็บทฤษฎีเหล่านั้นมาพิจารณา ในเวลาต่อมาแม็กซ์พลังค์พบจุดอ่อนของสองกฎ จึงรวบรวมทั้งสองกฎเข้าด้วยกันและเสนอเป็นกฎใหม่ ชื่อว่าทฤษฎีการแผ่รังสีวัตถุดำในการประชุมงานสัมมนาฟิสิกส์ที่เบอร์ลินในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อย นักฟิสิกส์ต่างตกตะลึงกันอยู่ไม่ใช่น้อย เมื่อเจอกับสมการที่เขียนไว้ใหม่เรียบร้อย และสมการดังกล่าวของพลังค์ก็มีอยู่ดังนี้ พลังงานของรังสีที่ถูกปล่อยต่อเวลาต่อพื้นที่ผิวต่อมุมต่อความถี่เท่ากับ A คูณความถี่ของรังสียกกำลัง B หารด้วย สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดสอง กำลังด้วย B คูณด้วยความถี่ของรังสีหารด้วยอุณหภูมิของวัตถุดำและลบหนึ่ง ส่วนค่า A และ B ในสมการ พลังค์ได้ตั้งให้เป็นค่าคงที่เพื่อให้ตรงกับผลการทดลองของเขา แต่ปัญหาของทฤษฎีนี้ก็ยังมีอยู่ ทำไมที่ที่มีความถี่สูงถึงมีความเข้มน้อย ไม่ว่าอุณหภูมิจะสูงเท่าใดก็ตาม พลังค์นำคำถามนี้ไปพิจารณาในแบบฟิสิกส์ในยุคคลาสสิก ซึ่งมองว่าพลังงานมีค่าต่อเนื่อง อย่างเช่น เมื่อหินก้อนเล็ก เราจะใช้แรงดันน้อย และเมื่อหินก้อนใหญ่ เราจะใช้แรงดันที่มากขึ้น แต่ทฤษฎีนี้มันยากเกินกว่าที่จะตอบโจทย์ได้ พลังค์เลยหามุมมองใหม่ โดยพลังค์มองว่าพลังงานมีค่าไม่ต่อเนื่อง จึงเกิดสมการขึ้นว่า พลังงานเท่ากับระดับพลังงาน N คูณด้วยค่าคงที่บางอย่าง และคูณด้วยความถี่ของรังสี จากสมการนี้จะมองเห็นได้ว่ามีระดับขั้นพลังงานเป็นชั้นๆ เมื่อมีพลังงานมากระตุ้นจากข้างหนึ่งตามเส้นสีเขียว จะสามารถกระตุ้นความถี่ในแต่ละค่าได้ดังนี้ ความถี่ หก และ เจ็ด หน่วยมี สอง เส้นตัด ความถี่ ห้า หน่วยมี สาม เส้นตัด ความถี่ สี่ หน่วยมี สี่ เส้นตัด ความถี่ สาม หน่วยมี ห้า เส้นตัด ความถี่ สอง และ หนึ่ง หน่วยมี เจ็ด เส้นตัด จะเห็นได้ว่าจากสมการที่แสดงความถี่ยิ่งสูง ความเข้มยิ่งน้อย พลังค์จึงได้คำตอบของเขาแล้ว สรุปได้ว่าจุดกำเนิดของควอนตัมคือการที่มองว่าพลังงานมีค่าที่ไม่ต่อเนื่อง และได้ค่าคงที่ของพลังค์ที่มีค่า หกจุดหกสองหก คูณ สิบ กำลังลบสามสิบสี่ จูลวินาที และทั้งหมดนี้ก็คือจุดกำเนิดของควอนตัม